ดีครับขากถุย Channel วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปเสียเงินเป็นเพื่อนผมนะฮะมียูเรโร่พันธมิตรสุสานแล้วก็เอโรสมิธ ผมได้จองเสื้อไว้ แล้วก็นัดเจอกับพี่เขาไว้ตอน6 โมง ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรมาเด็ดไม่เด็ดรอดู ไปกันเลยครับผม เกือบล้มครับ
เกือบลบ
เกือบล้มเกือบล้ม เราจะไปเอาเสื้อที่เจ๋งเฟี้ยว ต้องตามผมไปดู 40,000 ครับ
เยโด
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับบ้านพี่เขานะฮะ พี่สวัสดีครับ ไปครับ นี่แยกไปก่อนเลย นี่ตัวแรก นี่เลย ตัวที่ผมจะมาเอานะครับนี่ ไม่รู้จบเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อน ถ้านาแก่เท่าไหร่พี่พูดตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็กครับเบอร์ M อันนี้7,500ครับ
หน้าแก่เบอร์ M ตัวนี้เจ๋งว่ะ ไม่ใช่จ้ำด้วย ตัวไหนครับพี่เบียร์ตัวนี้
ตัวนี้ผมลงไว้7,500ครับ มันมีข้างนะแต่ว่า
สวยเนี่ย อ๋อมีข้างอู้แต่สวยนะพี่
ใช่ น่าจะเป็นงานพวกยุโรปอะ
ใช่พี่ ส่วนใหญ่มันจะเจอแขนจ้ำไงพี่
ใช่
เออเจ๋งว่ะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นร้านพี่เบียร์ไว้ให้นะครับร้านพี่เบียร์มาซื้อพี่เบียร์ได้ไม่แพง
ขอบคุณครับ
ไม่แพงไม่แพง เรียกว่ามาตัดของมาตัดของ นี่อันนี้โรสมิธ อันนี้เพิ่งมาใหม่หมอพี่เบียร์ว่ามานานแล้ว
มาสักพักแล้วครับของใหม่ยังไม่เข้า
อันนี้แยกไปก่อน นี่เท่าไหร่เนี่ยพี่เบียร์
ผมลงไว้4,500ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ดาราใส่ไม่แน่ใจใครใส่
เซเลบริตี้ใส่ เดฟตัวเท่าไหร่ครับพี่เบียร์อันนี้แยกไปก่อน
ตอนนี้6,500ครับ
6,500ครับ
ครับ
6,500ครับเดฟดัมพาด นี่อะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
มันเป็นเมทัลนะพี่ แล้วก็อันนี้เคิร์ทโคเบนนะครับนี่ตัวเท่าไหร่ครับพี่เบียร์
10,000ครับแขนมันตัดมานะครับ
อ๋อปิดอ๋ออุ้ยเสียดายอ่ะ
ใช่
ผมจะไม่ตัดนะพี่เบียร์
หลังสวย
แล้วหนังสือพิมพ์ครับ นี่เท่าไหร่ครับพี่เบียร์
โห20,000ครับ
ตัวนี้20,000 บาทนะครับ สวยนะ Heart Shape นี่ก็อันนี้ต่อ part ป่ะพี่
ใช่ครับ
Heart Shape Box ครับพี่เบียร์ก็มีเหมือนกันนะฮะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอต่อรองกับพี่เบียร์แป๊บหนึ่งครับผม นี่นะครับทั้งหมด4ตัวเราจบไปในราคา 50,000 บาทนะครับมียูเทโร่ นาตาลิก้าสุสานแล้วก็เอโรสมิธแล้วก็เอโรสมิธนะครับ นี่นะครับเราจ่ายเงินสดพี่เบียร์ นะครับผม 40,000 ก่อนแล้วก็โอนให้พี่เบียร์อีก 10,000 บาทครับเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดูกันว่าสภาพเสื้อเป็นยังไง ครับก็จบไปแล้วราคา 50,000 บาทผมขอบคุณพี่เบียร์มากนะครับพี่ที่แบ่งเสื้อสวยๆให้ผม
ขอบคุณครับ วันหลังมาอุดหนุนใหม่ครับ
ครับแล้วก็ฝากร้านพี่เบียร์ด้วยเดี๋ยวผมจะลงไว้ร้านพี่เบียร์ขอบคุณนะครับพี่เบียร์
ขอบคุณครับ
ไปครับทุกคน
ขอบคุณครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเราเรียบร้อยนะครับมาดูกันครับที่เราได้มา4ตัวมูลค่า 50,000 บาทมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะครับ ใหม่มาก deadstock เลย นี่แอโรสมิธนะครับรู้สึกว่าจะเป็นทวิตใส่นะ Travis Scott ใส่นะครับแล้วก็มีราคาถึง 6,000 บาทนะครับแต่ตัวนี้ใหม่มือหนึ่งนะทุกคน ต่อไปครับ แอโรสมิธเหมือนกันครับตัวนี้สภาพ deadstock เหมือนกันครับเป็นลายที่สวยป้ายสวยมากทุกคนนี่ป้ายใจแอนเห็นนะ สวยมากทุกคนนี่ แอโรสมิธ นี่ แมวผี ทีเด็ดเลยครับ แมทาลิก้าสุสาน ล่าสุดพี่ชมพู่อาริยา ใส่นะครับผมบอกเลยนี่นะครับโคตรเจ๋ง สุดท้ายตัวที่4นะครับ ทำไมถึงแพงรู้ไหมครับเพราะว่าวงเนวาน่านั่นเองนะครับลายนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีมูลค่าสูงถึง 50,000 บาท ถ้าเป็นสีดำถึง 100,000 บาทนะครับบอกเลยให้ดูป้ายครับ นะครับ4ตัวเราจบไปมูลค่า 50,000 บาทครับผมทุกท่าน สวัสดีครับขากถุย Channel วันนี้นะครับทุกคนเป็นวันที่ดีอีกแล้วนะฮะเพราะว่าผมจะเสียเงินนะครับผมทำไมถึงเสียเงินเสียเพราะอะไร อย่างเดียวเลยที่ผมจะเสียเงินได้อย่างเดียวที่ผมเสียเงินเยอะที่สุด เสื้อยืดวินเทจครับผมตอนนั้นนะฮะ ก็วันนี้ พี่คนหนึ่งครับได้ทักหาผมได้ดู YouTube ผมแล้วก็ทักหาผมว่ามีเสื้ออยู่2ตัว อยากขายผม เรื่องราคาไปตกลงกันที่นู่นนะครับก็เลยวันนี้ได้นัดเจอกัน ใครที่อยู่ละแวกนะครับใกล้เคียงแถวรามคำแหงหรือพวกเสรีไทยอะไรก็ได้ริมรามอินทราก็ได้ผมไปหมดผมรับซื้อเสื้อวง overprint หรืออะไรหลายอย่างเท่ๆเจ๋งๆฮาเล่ 3D ผมซื้อหมดนะครับการ์ตูน OVP ผมซื้อหมดอย่างพี่ชายคนนี้นะครับที่นัดเจอผม แล้วเรารอเฮียอะไรอ่ะก็มาดิครับไปหาเขากันเลย let's go
เดี๋ยวดูนะ ไอ้ปักจะใช้ท่าอีเฟมเล่นเพย์ คอยดูนะ
เอาไฟแดงก่อน
ติดไฟแดงอยู่ติดไฟแดงอยู่ทุกคน
โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะฮะที่ปั๊มบางจากรามคำแหง65ตอนนี้รอพี่เขาอยู่ครับ แล้วเรามาถามกันเลยว่าทำไมพี่เขาถึงเอาเสื้อมาเสนอขายผมเพราะอะไรรอดูครับตอนนี้รอพี่เขาอยู่ครับประมาณ10 นาทีเขาบอกเราก็มารอเขาก่อนนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วการมารอคนไหนรอดูครับ โอเคครับตอนนี้พี่โอมก็ถึงแล้วนะครับ มีทั้งหมด4ตัวเอ้ย2ตัว2ตัว2ตัวราคาจบกันที่ 8,500 นะครับพี่ 8,500 บาทนะครับพี่โอมเอามาแบ่งทำไมถึงอยากมาแบ่งของให้ผมพี่
เพราะว่าซื้อขายกับปั๊กตั้งแต่ปั๊กอยู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาปัจจุบันนี้ปั๊กไปคือไปไกลหลักล้านแล้วครับตอนนี้
ขอบคุณมากนะครับพี่โอมแล้วผมไม่ได้กดราคาพี่โอมนะฮะผมสู้เท่าที่ผมไหว นะครับขอบคุณพี่โอมมากครับเดี๋ยวเราดูเสื้อกันเลยดีกว่า แรก แอโรสมิธนะฮะ ตัวนี้จะเป็น overprint นะฮะ อันนี้พี่เขาฝากขายนะครับฝากขาย ไอ้ก่อนทางการโถส้วมโถส้วม ตัวนี้แรงนะ แต่ผมซื้อพี่โอมทั้งหมด2ตัว มูลค่า 8,500 บาทนะครับผมโอนเงินนะไม่ได้เอาเงินสดมาโอนเงินนะครับ ธวัชชัยนะพี่
ขาวสีครับ
ครับ จ่ายจริงนะฮะ
เข้าเรียบร้อยครับผม
รับซื้อนะครับเสื้อวงการ์ตูน 3D เราซื้อหมดนะครับ
ไม่กดราคาด้วยครับ
ก็ถ้าใครอยากมาขายมีทั้งเฟซผมแล้วก็เฟซเพื่อนผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ขอบคุณพี่โอมากนะครับพี่
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ที่แบ่งของดีๆแบบนี้ให้ผมก็วันนี้สวัสดีครับพี่
ครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
ครับ
จบแล้ว 8,500 บาท โอเคครับทุกท่านโอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงบ้านผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คฤหาสน์บ้านผมเนี้ยอย่างปราสาทนะครับปราสาทวินเทจ นี่นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูชัดๆว่าผมได้อะไรมาบ้างในวันนี้นะครับ ราคา 8,500 คือผมซื้อแค่2ตัวนะแต่ที่เหลือเขาฝากมาขายนะครับเราก็รับฝากขายด้วยนะครับทุกท่าน ตัวแรกครับเทสลา มูลค่าไม่เกิน 3,000 บาทนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะไม่เกิน 3,000 บาทครับทุกๆคน ต่อไปเมทัลลิก้าโถส้วมนะครับปี 80 ครับผม นะนี่ ก็มีราคาถึงสภาพนี้น่าจะประมาณ 5,000 บาทนะไม่เกิน 6,000 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นลายท็อปของเทสลาเหมือนกันนะครับนี่เลย นะครับผมปี 90 นะพวกนี้จะเป็นปี 90 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวที่ผมซื้อมามี Aerosmith Overprint นะครับลายนี้เจอน้อยนะเจอน้อยเหมือนกันนะครับ เราก็เลยพลาดไม่ได้ที่ต้องซื้อพี่เขามานะครับ ไปต่อตัวสุดท้ายก็ ทีเด็ดของวันนี้เลยนะครับที่ไปเอามาทีเด็ดเลยตัวนี้ก็คือ Aerosmith ลายท็อปของ OVP นะครับทุกๆคน ลายท็อปนี่คือแบบว่าลายที่แบบว่าคือที่คนเขานิยมที่สุดอ่ะจะเป็นลายนี้นะครับแล้วก็อีกลายหนึ่งเดี๋ยวไว้มีโอกาสถ้าเราได้จากคนอื่นมาแบ่งเดี๋ยวมีใครมาแบ่งปันให้เราเดี๋ยวเราก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันเองนะครับนี่นะครับ ยังไม่จบแค่นี้คลิปหน้ารีวิวเสื้อชุดหลักแสนนะครับผมตามมาเลยครับให้ดู เพิ่งถึงไทยนะเพิ่งถึงไทยนะ EP หน้าเจอกันก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม YouTube เรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขากถุย Channel สกุยละสกุยสกุยละสกุยละครับมีอะไรก็นะคีฝุ่นนะคีฝุ่นกัน